ที่ต้อนรับเข้าสู่รายการพิรงพิเรนอีกแล้วนะครับ นี่ก็บ้านผมเองนะครับ นี่คือหอยที่ยังไม่ตายนะครับ หอยที่ยังไม่ตายนะ แต่ผมขอใช้เวลาตักออกมานอกบ้านแป๊บนึงที่เราจะมาเล่นกับหอย แต่ไม่ได้เอามือหนีบนะ มันเจ็บ เลยนะครับ หนึ่งสองสาม นี่ครับ เราก็จะมา ลองดูนะครับ เราจะมาดูว่ามันแข็งแค่ไหนนะ นี่ครับมันออกมานะครับ เราจะพยายามอ้าเปลือกหอยนะครับ แต่มันอ้าไงมันงับติดเลย โคตรงับอ่ะอ่ะ แบบนี้นะครับ ลองดูนะ เปลือกหอยไหม โอ้โคตรแข็งเลยเนี่ย หอยที่ตายแล้วแค่นี้แตกแล้วครับ อุ้ยมันใช้มือหยิบไม่ได้นะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอ้ โคตรแข็งเลยนะเนี่ย อู้อู้อู้ นะครับเสียวอ่ะ วันนี้ครับ เราก็จะพยายามทำแบบนี้ เขี่ยมาโอ้เฮ้ยเข้ามาระวังเสียวกล้อง ข้างเราเป็นโทรศัพท์นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ นั่นเป็นกล้องแล้วครับเองอะไรล่ะ อ่ะ โอ้ย โอ้ โอ้ ไม่มันแบบนี้นะเดี๋ยวขอลองอ้าเปลือกหอยดูนะครับ ผมว่ามันน่าจะพอแล้วนะที่มันอยู่นั้นนะ นี่นะครับก็ ลองขังมันไว้ในห้องมืด เราจะไม่ใช้ช้อนตีนะครับ เราจะลอง ให้คนจำลองเป็นของเล่นของคิวจอยนะ โดนแตะมันก็หุบเลยนะ งั้นเดี๋ยว รอแป๊บนึงครับ ดูนะครับเห็นซากดินน้ำมันที่เหลือจาก อี พี หนึ่งขึ้นมานะครับ นี่มัน มันมันเป็นเหมือนเดิมแล้วอะ นี่ครับ เราจะลองปั้นใส่หอยดู พึบ พึบ นะครับ มันจะไม่อ้าออกง่ายๆนะครับเพราะ อันนั้นนะครับ นะครับ นี่ครับอันหนึ่งเอาสองเอาสาม วูด นะครับ ยังไม่แตกอ่ะโคตรโหด หอยทรงกำลัง อันหนึ่งครับ หอยทรงกำลัง หอยทรงพลัง พลังไว้ที่ตี นะครับ จะโยนโยนโคตรสูงเลยนะเนี่ย โอ้โห โดนก็ไม่แตกนะ อือหือ งั้น เราลองหาวิธี แบบอื่นดูนะ นี่ครับ เราลองดูครับ ก็ขว้างสิ อาจจะไม่เป็นไรโอ้ โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโอ้โหนะ ดูแบตไปลงนะ แบตแค่จะหมดแล้ว ช่างมันดูไม่ได้อีก นะ ลองเฮ้ยสอง โอ้หนึ่งสอง โอ้ โอ้โอ้ มีเลือดด้วย ลูกเปลือกหอยมีเลือดเฮ้ยหอยมีเลือดด้วยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มีเลือดด้วยเหรอเดี๋ยวก่อน เฮ้ย มีเลือดด้วยครับ เลือดของมัน น่ากลัวมาก ขี้ขว้างใหม่ๆนะ อู้ นี่ครับดูเลือด ของมันไม่อยู่แล้ว เห็นไหม โอ้โหแบบ โคตรยากอ่ะ เออ ทำให้มันตายให้ได้นะ ไม่ตายไม่จบคลิปนะ มันจะตายแล้วเนี่ยแต่ ทำให้เปลือก มันแตกอู้ เลือดกระเด็นออกโคตรเยอะเลยเนอะ โอ้ โอ้ตายแล้วครับ โอ้โห อิว ลองเอามาลงน้ำดู ลองดูนะ อิว ฮะ ดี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  ดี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  มันตายแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจในคลิป พี่ลงพี่เลน ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายหอยตาย